พาไป ชม อนุสาวรีย์พ่อขุนรามครับ อนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ ท่านได้ ทรงประดิษฐ์อักษรไทยนะครับ เป็นเวลา 741 ปีนะครับ ตั้งแต่ปีพศ 1826 ตอนนี้กลายเป็นกระดิ่งแห่งความสุขไปเลยนะครับ
อืม
มองไกลๆเหมือนพระเลยมหาธาตุนะครับ วัดมหาธาตุวัดนี้เป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดเป็นศูนย์กลางวัดที่นี่ นี้ท่านจะเป็นจุด่ถ่ายรูปนะครับ
ใช
จะมีเงาในน้ำนะครับ
ครับ
ด้านหน้า
เรียนเที่ยว
ฝรั่งไม่กลัวร้อน
ฝรั่งไม่กลัวร้อน
บริเวณ วงกว้างนะครับ ทางด้านทิศใต้ของวัด
ถวายด้วยครับ ไหนก็ถ่าย
อันนี้เป็นกรุงสุโขทัยกรุงละโวคำว่าศรีสวายก็มาจากภาษาขอมนะครับ แปลว่ามะม่วงนะครับ วัดนี้ถึงมีต้นมะม่วงเยอะ
อืม มีอะไร อะไร อันนี้ไว้ทำอะไรพี่เบล มันคือเอาไว้ทำอะไรอาบน้ำพระอาบน้ำพระไอ รูปหล่อ อันนี้วัดศรีสวายนะครับ เด็กๆ เป็นวัด ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูแต่ว่า ภายหลังก็ เป็นวัดพุทธนะ
สร้างฐานองค์พระกฐานใบเสมาล้อมรอบนะครับ ตรงจุดนี้จะไม่มีชื่อวัดนะครับ
ครับ
ครับเป็นสติเป็นวัดร้าง ครับตรงนี้จะชื่อวัด ตะพังเงินนะครับตะพังเงิน
วัดตะพังเงิน
ตะพังแปลว่าสระน้ำนะครับ
อ่า
ตะพังเงิน
ตะพังเงิน
ตะพังทองจะอยู่ตลาดนะครับ มีตะพัง
ใช่
ทองตะพังทองหลางนะครับตะพังตะกวน
วัดอะไรวะ
ตะพังสอตะขาวดัง กลางก็จะมีพระอุโบสถอยู่ครับที่เห็นนะเป็นพระอุโบสถของวัดตะพังเงินนะครับเมื่อก่อนนี้จะเป็นถนนดินวัดแรกนะครับ วัดแรกเลย จัดงานลอยกระทงจึงเล่นไฟแสดงแสงสีเสียง ตะกวนแปลว่าผักบุ้งสระผักบุ้งนะครับ ที่ให้ชาวบ้านลอยกระทงกันสระ
ครับ เนนอยากลงไปเดินดูไหม อ่า มันร้อนนะ มันต้องเย็นๆ ช่วงเย็นๆ
วัด ชนะสงครามครับ วัดนี้จะมีเจดีย์เรียกว่าเจดีย์ทรงระฆังคว่ำนะครับเหมือนนครปฐมนะครับ ความเป็นมาของชื่อวัดนี้นะครับ เดิมเลยวัดนี้จะชื่อวัดราชบูรณะนะครับ ตอนหลังพ่อขุนได้ทำศึกสงคราม ชนะกลับมาก็เลยเปลี่ยนชื่อเลยนะครับ เพื่อเป็นอนุสรณ์ หลวงแห่งแรกนะครับของประเทศไทย ครับ
ศาลหลักเมืองโบราณ ข้างในเป็นวัดมหาธาตุ
ครับผมที่เห็นองค์พระตรงนี้จะเป็นพระอุโบสถนะครับ จะมี ใบเสมาล้อมรอบเลย